เผยนะครับ ขอบคุณคุณจ๋า โอ้โหมังกรอ้าวใครอยาก เออ ส่งไปเลย โอ้โห นี่แหละครับวันนี้ท่านชมหลายรูปแบบ มังกร ตัวใหญ่ๆครับ และมังกรจากประเทศมาเลเซีย ตัวนี้ล่าสุดครับโอ้โหไปทำการแสดงต่างประเทศ ก็เราดูกันได้ครับรูปแบบ และทางด้านสุดยอดของประเทศไทยครับการนำของพี่ตีโอภาสี แชมป์ปีล่าสุดของประเทศไทยครับทางด้านเยาวราช นะเออ พระพระพี่อ้วนเขาไม่เอาหรอก บอกพี่อ้วนเขาไม่เอาเรามานี่ก็ได้ ก็โอ้โหรับของชำร่วย นะ ขอบคุณสิงห์โคนอนโคนอนนะครับยังอยู่กับพวกเราตะพุบวมตาดี นะครับทางด้านท่านสหมาโนดยังอยู่ครับอยู่มุมไหนไม่รู้เออมุมใกล้ๆเห็นหน้าเห็นตาไปนั่งมุมไหน นะนี่ครับพอนายผมยังอยู่นะกล่าวขอบคุณ อ่ะส่งทางด้านอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยไปแล้ว นี่แหละครับ คนที่ไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจ นะครับออกมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าได้แล้วจะรีบโทร แต่ตอนนี้โอ้โหนี่ครับมังกร อ่า ผ่านการแสดงครับคืนนี้ นะ รูปแบบครับของทางด้านมังกร เก้าเสียน ของพระสิงโตครับ อ่า อ่าวันนี้สวยงามครับรูปหลวงพ่อโอภาสีก็ดี
เอาละครับการถวายสังฆทานของท่านสาธุชนชุดแรกก็จบลงไปด้วยดี
แต่ความสวยงามครับสุดยอดของประเทศไทยแล้วดูรูปแบบใหม่ๆนะ
ลำดับต่อไปชุดที่สองเชิญเลยครับจุดธูปเทียน
จากพี่น้องขอบคุณทางด้านร้านค้านะครับอาจจะถูกตัดสักนิดหนึ่ง
จุดธูปบูชาพระรัตนตรัย
อ่าขอบคุณ ทานพรมาแล้วทานโตไทย
ตอนนี้แม้ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ครบบริบูรณ์
เออ ไม่ได้ช่วยน้อยใจ
แต่ก็ประกาศให้ท่านได้
เออไปหาน้องชายเจอไหม
เพราะเป็นบุญเป็นกุศล
เออ ใจเย็นนิดนึง เออ ก็ก็แจกแล้วก็แจก แล้วก็ผมมาแล้วต้องกลัว กราบขอบพระคุณ วันนี้ทางด้าน
ตอนนี้ที่ถวายสังฆทานกำลังต้องการบุคลากร
การประจำปีวัดโพนอน ลีลามังกรเก้า
บุคลากรช่วย
ขอบคุณที่ครูโอ้โห วันนี้ นี่แหละครับไม้แบบนี้ ก็ รูปแบบครับสมัยโบราณโบราณ
เอาละครับชุดที่สองเขา มาใกล้ๆนี่ผู้บูชาพระยัง
กราบขอบพระคุณครับ
บูชาพระหรือยัง
นะ
ถ้าบูชาแล้วมานั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆ
คุณสิงห์คุณปุ๊กโคดอน และท่านที
นั่งใกล้ๆ
ให้การสนับสนุนครับทุกทุกท่านนะครับทางด้านการแสดง
ครับ วันนี้วันแรกอาจจะขลุกขลัก
นะครับวัตถุอุปการะ
นะขลุกขลักนิดๆหน่อยๆ
นะครับ
นะครับไม่เป็นไร
ของทางด้านรูปแบบ
อภัยก็ได้เรื่องการบุญการกุศล
บุญของวัดโคนอนครับที่นี่ครับนะ
เราตั้งใจมาทำบุญแล้วนะครับตั้งใจมาแล้ว
ช่วยยืนนะครับเป็นประจำทางด้านบนเวทีแห่งนี้
อาจจะพร้อมไม่พร้อมเราน้อมศรัทธามาถวายพระสงฆ์
ก็ถือว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ถวายเป็นบุญเป็นกุศลเข้า
ปีที่แล้วก็คงยังไม่มีทางด้านเว็บไซต์นะก็เลยไม่ธรรมดา
วัดโคนอนที่ได้บูรณะซ่อมแซม วัตถุถาวรให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปให้เป็นดีที่สุดนะครับผม
ปีนี้ก็เป็นเจ้าของเว็บไซต์ อนุรักษ์ตำนานสิงโตไทย
ครับก็เป็นหลักธรรมดาวันนี้
นะครับเราต้องช่วยภาพและผู้ชมความภาพ
เพราะว่าปีนี้เราไม่ได้เชิญชวนกรรมการมาประชุม
ทีม นะเออ
ไม่ได้ประชุมกรรมการและกรรมการไม่ค่อยมาทำงานนะเป็นอย่างนั้นก็ด้วย
ถือว่าวันนี้นะครับทางด้านการแสดงเขาบอก
ตอนนี้เชิญเจ้าหน้าที่ ประชาสัมพันธ์